สวัสดีค่ะ ช่อง Ari Night Story นะ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับคลิปเขาฝากฉันมาบอกว่า มันน่าจะกลายเป็น แทบจะกลายเป็นคลิปหลักของช่องเราแล้วมั้งเขาฝากฉันมาบอกว่า โอเค อันนี้จะเป็นกองที่หนึ่ง <coughs> อันนี้จะเป็นกองที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นกองที่สอง โอเค ในความสัมพันธ์สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ มองว่าเหมือนทั้งสองคนน่ะ เป็นคนออกแนว introvert ทั้งคู่ หรือไม่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีเพื่อนเท่าไหร่ หรือเพื่อนในชีวิตอาจจะมีน้อยก็ได้นะ แบบว่า มีแต่คนสนิทหรือเดินกันกับเพื่อนแค่สองคนน่ะ ทั้งหญิงทั้งชาย เวลามีเรื่องมีปัญหาอะไรก็อาจจะเก็บเอาไว้แค่คนเดียวไม่เคยบอกใคร ไม่มีใครเคยรู้เลยว่าเรารู้สึกยังไง หรือไม่มันก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะมีแบบความขี้เหงา อาจจะเป็นคนที่ชอบนั่งอยู่กับตัวเองแล้วจู่ๆก็ดิ่งดาวเหมือนคนเป็นเมน แต่อีกคนนึงอ่ะจะออกแนวเหมือนเลือกที่จะสันโดษไปไหนมาไหนคนเดียวได้แบบที่ว่าไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร ทีนี้มีอยู่ฝั่งหนึ่งที่เวลาที่หมกมุ่นกับการทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ชอบงานที่ทำจะชอบทำให้มันเสร็จทีเดียวบางทีก็คือก็นั่งอยู่แค่กับหน้าจอหรือสิ่งที่ตัวเองทำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะแบบที่ว่ามีสมาธิจดจ่อแบบที่ว่าสามารถตัดเสียงรอบข้างออกไปได้หมดเลย คิดว่าคนนี้แหละน่าจะแบบ introvert สูงชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมากกว่าการออกไปสังคมด้วยนะ อาจจะมีความสุขกับการอยู่บ้านกับครอบครัวนั่งดูหนังดู Netflix ไถโซเชียลวาดรูปอ่านนิยายดูหนังอะไรก็ได้อะที่มันมีความสุขอะทีนี้ของตัวคนอีกฝั่งหนึ่งอะ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะจิตใจดี อาจจะชอบทำบุญหรือชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคล้ายๆเหมือน คน ออกแนวหัวโบราณนิดนึง แบบว่าปกติทั่วไปคนอื่นเขาอาจจะนอนดึกตื่นสาย คนนี้เขาอาจจะนอนดึกตื่นเช้าก็ได้ ความจริงตัวตนของเรากับเขาก็ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ทีนี้เรามาพูดถึงในแง่ของความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองเนี้ย มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะ เริ่มต้นได้ไม่นาน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตกลงปรงใจคบหากัน แบบรวดเร็วอะ มีความกระตือรือร้นในความสัมพันธ์ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ มันตื่นเต้นอะ มาให้ความชัดเจนกันไวมาก แบบที่ว่าไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามแล้วว่าสรุปแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไง เขาเข้ามาหยิบยื่นแล้วเราก็ตอบรับ บางทีคือพอมันรวดเร็วมากอะ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่า จะผิดหวังไหมนะ จะเสียใจหรือเปล่า ไม่ว่าจะ action อะไรออกไปก็ มันจะมีความรู้สึกกลัวๆอยู่ในนั้นน่ะ ไม่ว่าจะกลัวเสียเขาไป กลัวความสัมพันธ์นี้มันจะจบ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แอบคิดมากในความสัมพันธ์ จริงๆมันอาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้ แต่ว่ามันรู้สึกมีความสุขนะ กับการตัดสินใจอะ มันเป็นความสุขบนความทุกข์ บนความกล้า บนความกลัว แล้วความสัมพันธ์นี้ด้วยความที่มันเริ่มกันมาอย่างรวดเร็วอะ แล้วด้วยความที่เป็นคนที่เหมือนกันมากๆอะ มันอาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่ มันทำให้ ต่างฝ่ายต่างหงุดหงิด จนทำให้มันเกิดปัญหา อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกบ่อยๆ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของนิสัยเขา มาไม่ตรงนัดพูดอะไรไว้แล้วทำไม่ได้ มันอาจจะแบบเหมือนกันมากเกินไป แต่ก็ มันมีทั้งส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดีในความสัมพันธ์น่ะ มันมีคนคนหนึ่งอะที่ เขาอะ กลัวที่จะเสียเราไป กลัวที่จะเสียอีกฝั่งหนึ่งไป มีพยายามที่จะแบบมองโลกให้ตรงตามความเป็นจริง เป็นจริงสิ แล้วก็ เห็นสัจธรรมในชีวิตว่า ถ้าหากมันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะส่งผลให้มาเกิดอีกแบบหนึ่งอะ ทั้งๆที่คิดอย่างนั้น ตามความเป็นจริงนะ แต่ก็ยังมีความแบบรู้ตัวด้วยว่า หลงอีกฝั่งหนึ่งมากๆ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอะออกแนวเหมือนไม่ค่อยคิดอะไรเลย แบบว่ามีความสุขมากๆกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเป็นมีความสุขนะ แต่ว่าเลือกที่จะไม่แสดงออกมามากเกินไป อันนี้ก็เป็นความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่หนึ่ง แล้วทีนี้เราจะมาดูว่า เขา ฝากฉันมาบอกว่าอะไร คนกองนี้นี่เราไม่อยากจะใช้คำว่าเขาฝากฉันมาบอกว่าเลยใช้คำว่าเราแอบเขามาบอกได้ไหม เราแอบเขามาบอกว่า เขาอะพยายามมอง โลกมองทุกอย่างตามความเป็นจริงพยายามไม่ใช้ความรู้สึกให้มันมา นำสมอง เขาอะ อาจจะเคย เจ็บเคยผิดหวังเคยเสียใจกับความรักมาก่อนในอดีตแล้วเขาพยายามที่จะไม่ให้ตัวเองอะกลับไปเป็นแบบนั้นเพราะว่าในวันนั้นน่ะมันแย่กับตัวของเขามาก มันเหมือนกับว่าพอเขาผิดหวังขึ้นมาทีอะเขาก็รู้สึกเหมือนหมดหวังในชีวิตรู้สึกว่าเขาอะไม่มีแรงไม่มีกระจิตกระใจอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรเลยในชีวิตไม่อยากที่จะพัฒนาตัวเองเหมือนใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆตื่นมาหายใจกินข้าวทำงาน เรียน แล้วก็นอน ลืมตามากี่ทีมันก็ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยน เขาไม่อยากที่จะทำอะไรรู้สึกคิดลบรู้สึกแย่ แล้วคือไอ้ความรู้สึกพวกนั้นน่ะถึงแม้ว่ามันจะผ่านมานานแล้วก็ตามอะแต่เขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมันทำให้เขารู้สึก เหมือน low self esteem ไปอะ มันเหมือน บางทีคือเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะบางทีคือเขาก็โทษตัวเองหรือบางทีเขาก็คิดว่าทำไมตัวเขาถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ จริงๆแล้วมีใครหลายคนในชีวิตอะที่เหมือน ให้กำลังใจหรือบอกว่าตัวของเขาอะ ดีมากมายเลยนะ บอกว่าเอ้ยแกก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นหรอกมีแต่ตัวเองที่คิดลบไปทั่วอย่าไปฟังเสียงของคนอื่นๆมากเลยแกเก่งแกดีตั้งมากมายอะแต่มันเหมือนกับว่าพอตัวเขาที่มันเจออะไรที่มัน หนักมากๆมาแล้วตัวเขาในวันนั้นในณเวลานั้นอะมันไม่สามารถที่จะคิดหรือมองโลกในแง่ดีได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างใน ชีวิตนี้พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อว่าตัวเองไม่มีดีคือก็เชื่อนั่นแหละแต่พอสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางทีก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามแล้วมันก็ตีกับตัวเองในหัวว่าถ้าหากว่าเราดีจริงๆอะ ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้กับเราทำไมเราถึงต้องมาเจอเรื่องนี้เรายังทำดีมาไม่มากพออีกหรอ มันเกิดการน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ มีแต่คำถามอยู่ในหัว ความรู้สึกมันไม่ balance ขึ้นๆลงๆถ้าหากเป็นผู้หญิงมันก็เหมือนคนเป็นเมนนะแต่ถ้าหากเป็นผู้ชายมันก็แบบความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันก็ทำร้ายตัวของเขาเองเขาไม่สามารถที่จะมองโลกให้มัน มองไปข้างหน้าได้อะมันเหมือนกับว่า คิดได้แค่อยู่แค่ในระยะที่มันสั้นๆ แล้วก็มองว่าอนาคตที่ไกลขนาดนั้นน่ะ ไม่ว่าจะวาดฝันอนาคตที่ไกล มันก็ใช่ว่ามันจะเป็นความจริงนี่ เราเคยตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตตั้งมากมายว่าโตขึ้นอยากจะเป็นนั่นเป็นนี่ แต่พอถึงเวลาที่มันผ่านไปความคิดเราก็เปลี่ยน เขากลายเป็นคนแบบนั้นไปในช่วงเวลาหนึ่ง รู้สึกเหมือนกับว่าไม่เคยอยากที่จะมาทำอะไรใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเลย แล้วพอที่มาวันนี้ก็คือดันมามีความรู้สึกให้ก็เลยแบบ กลัวจะผิดหวัง กลัวว่าจะกลับไปเป็นแบบเดิม กลัวจะต้องเสียไป กลัวว่าตัวเขาเองจะกลับไปมีสภาพเหมือนในอดีตในวันนั้นอีกอะ แล้วคือตอนเนี้ยเขาต้องการที่จะปกป้องตัวเอง พยายามที่จะไม่ทำให้ความรู้สึกที่มันล้นอะ คือตอนนี้เหมือนกับว่าความรู้สึกมันล้นมากๆ มันเยอะแยะมากมายเกินไป แล้วก็ ไม่อยากที่จะใช้ความรู้สึกนำ แต่ว่าเหมือนตอนนี้มันนำไปแล้วอะ เอาจริงคือเหมือนเขาไม่ได้อยากจะให้เรารู้เลยนะเนี่ย โอเค คนที่เลือกกองที่1ก็จบแล้ว โอเค คนที่เลือกกองที่2เราจะมาดูคำใบ้ตัวตนของฝั่งเราฝั่งเขาโอเค ในสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะ เราจะแบ่งตัวตนเป็น2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งอะตัวตนจะเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณ มีความคิดอะไรหัวเก่า หรือชอบอะไรเก่าๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายไม่ควรที่จะมีอะไรกันก่อนแต่งอย่างนี้ก็ได้ หรือชอบอะไรเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกของเก่า ภาพโปสเตอร์ แผ่นเสียง ชอบสะสม เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ค่อยฟังใคร หรือเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองว่ามันถูกอะ อาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรแบบที่มันต้องใช้ความบรรจงปาณีต ไม่ว่าจะเป็นการถักดอกไม้แบบว่าร้อยมาลัย ถักโครเชต์ พันผ้าพันคอ อะไรที่แบบว่ากุลสตรีไทยในสมัยก่อนเขาทำอะ เหมือนกับว่าเราอาจจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องนั้นก็ได้ ส่วนของฝั่งผู้ชาย หรือตัวละครอีกฝั่งหนึ่งจริงๆจะหญิงก็ชายก็ได้อะเนาะ จะเป็นคนออกแนว สนุกสนาน เป็นสีสัน ชอบเที่ยวชอบผจญภัย ชอบไปเที่ยวแบบที่ว่ามันอาจจะต้องแบ็คแพ็คไปหรือไปกับกลุ่มเพื่อนใหญ่ๆแบบเนี้ย เป็นเหมือน บางทีมันก็มองได้สองแบบนะว่าเป็นออกแนว คนที่ชอบ ปกป้องคนอื่น หรือเป็นคนที่ชอบสนับสนุน ในแนวความคิดของคนอื่นๆ เป็นเหมือนกับว่า ถ้าหากไปเที่ยวกันกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนที่เป็นคนขับรถพาคนอื่นกลับอะ อาจจะเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่เคยกินเหล้าจนเมา แบบนั้นก็ยังได้ แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์อันเนี้ย มันเหมือนกับว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งอะ มันเคยชอบกันรักกัน อาจจะเคยถึงขั้นแต่งงาน หรืออยู่ด้วยกันไปแล้ว แต่ว่า วันนี้มันได้จบลงไปแล้วอะ เวลา ความรักของเรามัน ถึงวันหมดอายุ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ ที่รู้สึกว่าเป็นอิสระ กับความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เศร้า ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งจะเคยวาดฝันว่านี่จะเป็นความรักครั้งสุดท้าย หรือเป็นความรักที่ดีมาก แต่ในวันนี้ก็คือมันเป็นเพียงแค่ความทรงจำ ที่เคยเกิดขึ้นในวันนั้น แล้วตอนนี้ก็คือสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แต่อีกคนนึงอะ รู้สึกว่าความรักมันค่อยๆจืดจางลงไป แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ความรักมันไม่ได้จืดจางสิ คือ อีกฝั่งหนึ่งอะยังตัดใจไม่ได้ ยังทำใจไม่ได้กับความรู้สึกนี้ ถ้าหากว่าฝ่ายที่ทำใจได้เกิดไปเริ่มต้นใหม่แล้วอะ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยังมีความรู้สึกเหมือน ยังอยากจะให้กลับมา อยากจะให้ กลับมาดีกันรักกันเหมือนกันในวันนั้น เขาอะยังคิดมากในความสัมพันธ์อยู่ มันเหมือนกับว่ามีอยู่แค่ฝ่ายเดียวที่ เลือกที่จะเดิน ออกไปแล้วก็อยู่ได้ไม่ทุกข์ร้อน แล้วก็เอาแต่นึกถึงเรื่องราวดีๆที่เคยเกิดขึ้น แต่ก็ยอมรับความเป็นจริงได้อะ แต่อีกฝั่งหนึ่งอะเขายังรออยู่ ยังส่องอยู่ แล้วเขาก็ทุกข์มาก ทำใจไม่ได้ แต่เขาก็รับรู้อยู่แก่ใจลึกๆอะว่า เหมือนกับว่าเรากับเขามันได้ ห่างกันไปแล้ว เวลาบนนาฬิกาทรายมันหมุนจนทรายมันร่วงลงมาหมดแล้วอะ เขาอะยังรู้สึกกับเราเหมือนเดิม หรืออาจจะเป็นเราก็ได้ที่รู้สึกกับเขาเหมือนเดิม แต่อีกคนนึงเขา ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น อันนี้คือความรักความสัมพันธ์ คำใบ้ของคนที่เลือกกองที่2 โห เรากำลังคิดว่าคนกองที่สองอะคำพูดของคนที่ฝากมาบอกอะมันน่าจะเป็นคำพูดของคนที่ สามารถ move on ได้แล้วอะจากความรู้สึกความรักความสัมพันธ์นี้อะ โดยที่เขาอะฝากมาบอกว่า ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องไปพยายามที่จะ ทำให้ ทุกๆคน หรือ ทุกๆอย่างอะ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าไปพยายามทำให้ทุกๆคนพอใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อย่าคิดว่าอะไรอะไรมันจะได้ดั่งใจเราตลอดเวลา มันไม่ได้มันก็คือไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆมันก็ ค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวเธอก็ไม่เป็นอะไรแล้ว ก็แค่ มองโลกตามความเป็นจริง มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตอยู่แล้วที่จะต้องเจออะไรแบบนี้ อย่าไป ดูถูกด้อยค่าหรือคิดว่าตัวเองไม่ดี อย่าคิดลบกับตัวเอง มัน ไม่ได้แบบ มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรในความสัมพันธ์น่ะ คือถ้ามันไม่ได้ส่งผลดีกับตัวเองสิ ไม่ใช่ส่งผลดีในความสัมพันธ์ ถ้าหากเอาแต่ จมปัก ชีวิตเป็นอยู่อย่างนี้ ไม่คิดที่จะ move on รู้สึกเหมือนคนที่ตั้งรับอะไรในความสัมพันธ์ไม่ทันไม่ได้อะ สุดท้ายก็คือมันก็ส่งผลเสียกับตัวเธออยู่ดี ออกไปใช้ชีวิต ไปมีความสุข อย่าอยู่แต่กับตัวเอง อย่าใจร้อน ให้หันกลับมารักตัวเอง หลายๆอย่างอะมันก็ ถ้าหากไม่ลุกขึ้นมาทำไม่เปลี่ยนแปลงอะมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ให้เงยหน้ามองโลกให้มันกว้างๆ มันยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่สามารถทำให้เธอมีความสุขได้ โดยที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเราอะ ชีวิตมันมีเรื่องที่มีความสุขเยอะแยะเลยนะ อย่าเอาความสุขของตัวเองมาฝากไว้กับเรา คือก็ประมาณเนี้ย โอ๊ยแต่แบบเศร้าจัง เศร้าอะ ไหนขอคำแนะนำให้ คนกองนี้หน่อยดีกว่า คำแนะนำของคนกองนี้เหรอ เขาบอกว่า ก็ ให้ออก ไปใช้ชีวิต ให้ออกไป ซื้อของทำอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ทำอยู่กับเพื่อน ใช้ชีวิตกับสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เราค้างคาใจที่เราเคยอยากจะรู้คำตอบที่เราไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยววันหนึ่งเราจะได้คำตอบของมันเอง แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะรู้เรื่องพวกนั้น ให้เราใช้ชีวิต มีความสุข เหมือนกับที่เขาฝากมาบอกนั่นแหละ แสดงว่าเราต้องดูเป็นคนที่ เก่งและดีในสายตาของเขามากเลยนะ เขาถึงฝากมาบอกแบบนี้ คือไพ่คำแนะนำก็บอกแบบเดียวกันเลย เราอาจจะคิดว่า เราไม่มีเขาอะ เราไม่อยากที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไร แต่จริงๆแล้วอะ ก่อนหน้าที่เราจะมีเขาอะ เรายังทำได้เลย แล้วพอมาวันนี้ที่เราไม่มีใครคนนั้นอะ ทำไมเราจะทำไม่ได้ เราเสียเขาไปมันก็แค่ เสียเขาไปแบบที่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ได้จากเราไปไหนหรือเปล่า ไม่รู้สิ คือกองนี้ก็แบบจะจากเป็นจากตายหรือจากอะไรก็แล้วแต่ก็ สิ่งที่เขาฝากมาบอกคือ เขาก็ รักเรานะ จะเคยรักหรือว่าอะไรก็เถอะ โอเคประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่2 คลิปวันนี้ก็จบลงแล้ว เขาฝากฉันมาบอกว่าอันนี้มันอันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 5 หรือ 6 นะ ไม่รู้สิแหละ คือแบบจำไม่ได้ มาจำได้อีกทีก็ตอนทำคลิปอันใหม่ทุกที อยากที่จะวาดตัวการ์ตูนของตัวเองลงคลิปล่วงหน้า แต่เราก็ไม่รู้ว่าเนื้อหาในคลิปที่เราจะทำมันจะเป็นเนื้อหาแบบไหน ก็เลยไม่สามารถที่จะ วาดตัวการ์ตูนตัวเองล่วงหน้าได้ แต่ก็นะอย่างน้อย ทุกคนก็น่าจะรู้จัก มัสคอตประจำช่องเราแล้วไหม หัวชมพูน้องผู้หญิงชื่ออาริ คือชื่อช่องเลย น้องน่ารักนะ แบบว่า ตะมุตะมิอ่ะ <laughs> ความรู้สึกเราล้วนๆ แต่ตัวการ์ตูนอีกตัวนึงที่เป็นผู้ชายหัวแดงๆอ่ะ อันนั้นชื่อเรเวน เป็นตัวละครในนิยายเราเองเป็นพระเอก ที่ถ้าหากว่ายังไม่ไปอ่านทุกคนก็น่าจะชอบ แต่ถ้าหากไปอ่านก็น่าจะไม่ชอบมัน เพราะว่าในเนื้อเรื่องคือแต่งให้มันค่อนข้างจะขี้เก๊กพอสมควร สนุกสนานดี enjoy โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย